Tu t'appelles comment?
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวิธีการปรับหน้ากระดาษนะครับผมให้เข้ากับตัวรีดกาวอัตโนมัตินะครับ หลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับผมอันนี้ให้ไปคลิกที่รูปไฟล์นะครับผมแล้วก็กด Open เลือกรูปที่เราจะใช้ในการปริ้นเข้ามาที่หน้าจอนะครับ หลังจากได้รูปที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ให้เราเราทำการไปคลิกที่หัวข้อ Mirror ครับตัวรูปก็จะกลับครับผมหลังจากตัวรูปกลับแล้วเรามาที่หัวข้อ Paper Size ครับผมจะเป็นการตั้งขนาดที่เราความยาวที่เราต้องการ อันนี้จะตั้งไว้อยู่ที่ สองร้อยเซนติเมตรนะครับพอตั้งหน้ากระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องเผื่อพื้นที่ไว้ให้ตัวฟิล์มสำหรับต่อตัวฟิล์ม โดยไปที่หัวข้อ Output นะครับเลือกตรงแกน Y ทางนี้เราจะเผื่อไว้อยู่ที่ สิบ เซนนะครับหลังจากเราเผื่อหน้ากระดาษเรียบร้อยนะครับผมเราต้องการปริ้นหลาย ๆ รูปให้มาที่หัวข้อด้านล่างครับแล้วก็เลือกจำนวนรูปที่เราต้องการปริ้นเลย อันนี้จะเพิ่มเป็น สี่ รูปนะครับ หลังจากเรา Copy ครบ สี่ รูปได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราจะใช้เป็น Profile Printer ที่เราเคยปรับตั้งอยู่ประจำหรือว่าสำหรับปริ้นกระดาษ เอ สี่ นะครับ หลังจากตั้งเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการไปที่ไฟล์ครับผมกดสั่งปริ้นครับ ติ๊ก Print Color First แล้วก็ Print Color White ครับผมแล้วกดสั่งปริ้นได้เลย หลังจากส่งงานปริ้นไปเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เราอย่าเพิ่งใส่ฟิล์มนะครับ รอให้ตัวเครื่องขึ้นไฟสีส้มหน้าเครื่องก่อนนะครับ พอไฟสีส้มขึ้นหน้าเครื่องเสร็จเรียบร้อยครับ ให้ลูกค้าทำการใส่ฟิล์ม วิธีการใส่ม้วนฟิล์มนะครับผม อันนี้จะเป็นขันสลักด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ครับผม ลากตัว หนีบโล่ถอยไปนะครับผม ใส่ตามช่องได้เลย ครับผม หลังจากใส่เสร็จแล้วครับผมดึงกลับมาให้ตัวโล่มันแน่น พอตัวโลแน่นได้ที่แล้วหมุนสลักล็อกด้านหลังครับ วิธีใส่ฟิล์มนะครับ เปิดตัวช่องใส่ฟิล์มออกมานะครับ อันนี้ดึงถาดออกมาครับผมถาดออกมาจะเป็นสามช่องอย่างนี้นะครับผมให้ดันกลับไปหนึ่งช่อง เราใช้เพียงแค่สองช่องครับ ในการโหลดฟิล์มนะครับผมดึงฟิล์มออกมาครับผมจากนั้นใส่ช่องโหลดเข้าไปนะครับผมแล้วเราก็มากด ปุ่มหน้าเครื่องเพื่อให้มันดึงกระดาษต่อนะครับ หลังจากที่ตัวเครื่องปริ้นไปได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ฟิล์มมันจะเกินเครื่องมาสักนิดนึงแล้ว ให้ทำการเข้าไปที่ driver เครื่องปริ้นนะครับผมจะเป็นรูปเครื่องปริ้นหลังที่เปิดโปรแกรม driver ตัวเครื่องปริ้น แอล หนึ่งพันแปดร้อย เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราคลิกขวาครับผมที่ตัวงานกดหยุดงาน อันนี้เป็นเตรียมฟิล์มนะครับที่เราจะต่อกับหน้าตัวเครื่อง อันนี้ความยาวให้วัด จากจุดที่เราจะต่อครับผมถึงท้ายเครื่อง หลังจากวัดเรียบร้อยแล้ว เอาตัวเทปใส ติดตรง ม้วนโรได้เลยครับ ด้านที่จะเป็นติดฟิล์มกับตัวโลนะครับผมจะเป็นหงายด้านที่มันด้านขึ้นนะครับผมนำเทปกาวมาติดได้เลยครับ หลังจากเราเทปกาวติดด้านหลังเครื่องเรียบร้อยนะครับ ให้เรานำฟิล์มสอดเข้าตามช่องเปิดฝาขึ้นมา สอดฟิล์มเข้าไปนะครับ แล้วก็สอดฟิล์มผ่านเข้ามาข้างหน้านะครับ เราจะได้ฟิล์มประมาณนี้นะครับผม อันนี้นำฟิล์มมาติดนะครับ ให้ฟิล์มตัวฝั่งเครื่องปรินเตอร์อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ฟิล์มที่เราจะนำมาต่ออยู่ด้านล่างนะครับ เอาเทปกาวมาติดได้เลยครับ หลังจากต่อเสร็จเรียบร้อยครับผมให้ทำการคลิกขวาแล้วก็กดดำเนินการต่อครับ พอตัวรูปภาพมาถึงตรงจุดโรยกาวแล้วนะครับผมให้เราทำการเปิดสวิตช์โรยกาว พอเราเปิดสวิตช์โรยกาวเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการหมุนเปิดระดับในการหมุนกาวครับ พอเราได้ทำการหมุนกาวไปสักพักหนึ่งแล้ว ให้ทำการเปิดตัวตีกาวครับผม ตัวนี้จะช่วยให้กาวไม่จับเป็นก้อนกับสำหรับชิ้นงานครับ พอปริ้นถึงรูปสุดท้ายแล้วนะครับผมจะทำการตัดม้วนฟิล์มออกจากโรลนะครับผม ให้ทำการเอาคัตเตอร์เสียบเข้าไปที่ร่องนะครับผมตัวเครื่องมันจะมีร่องอยู่ก็สามารถเอาคัตเตอร์เสียบไปตรงร่องครับ แล้วก็ดึงได้เลยครับผม หลังจากตัดฟิล์มเข้าไปเรียบร้อยนะครับผมให้เราทำการดึงฟิล์มครับผมค่อยๆดันเข้าไปที่ตัวเครื่อง หลังจากตัวฟิล์มดึงไปได้จนเซนเซอร์หยุดดึงแล้วนะครับผมเราต้องทำการช่วยหมุนโรลมัน ในการเข้าม้วนนะครับ